สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับผมเบิร์ด mobydick ฮะวันนี้เราจะมารีวิวเก้าอี้สุขภาพตัวใหม่ล่าสุดกับผม กับเจ้า Workstation Office รุ่น Pop Culture Series Model S ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เคยใช้เก้าอี้สุขภาพมาก่อนเลยนี่คือตัวแรกและนี่คือครั้งแรกที่ผมจะได้ลอง หลายคนสงสัยว่าเก้าอี้สุขภาพต่างกับเก้าอี้ทั่วไปยังไง เก้าอี้สุขภาพเนี่ยก็จะป้องกันเรื่องของ Office Syndrome ได้ จะมีการจัดสรีระของเราให้มันถูกต้องตามที่มันควรจะเป็นทำให้เราไม่มีอาการปวดไหล่ไม่มีอาการปวดคอ หรือไม่มีอาการปวดหลังนั่นเอง เดี๋ยวนี้เรามาลองดูกันหน่อยครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันเราไป unboxing แล้วก็ประกอบกันก่อน แล้วจะมาดูกันว่าเขาจะมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in this summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows.
และตอนนี้เราก็ประกอบเจ้าเก้าอี้สุขภาพ Model S เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการประกอบไม่ยากนะขันน็อตเพียงแค่ 12 ตัวก็สามารถได้เก้าอี้ที่แข็งแรงแบบนี้นั่นเอง คราวนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าฟังก์ชันของเก้าอี้สุขภาพ Model S ตัวนี้จะทำอะไรได้บ้าง ฟังก์ชันแรกนั่นก็คือการปรับระดับความสูงของเก้าอี้ได้ตามสรีระของผู้ใช้งาน ใครชอบสูงปรับสูง ใครชอบต่ำก็สามารถปรับให้เก้าอี้ต่ำลงได้ ฟังก์ชันที่ 2 ที่พักแขนทั้งสองข้างสามารถปรับได้ 4 ทิศทาง เพื่อรองรับการใช้งานทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการปรับความสูงให้สูงขึ้น หรือปรับความสูงให้ต่ำลง นอกจากนั้นจะขยับไปข้างหน้าก็ได้ ถอยหลังก็ได้ บิดซ้าย บิดขวา หรือจะไว้ตรงกลางก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยสำหรับคนที่ตัวเล็กและคนที่ตัวใหญ่ความกว้างของแขนมันก็จะไม่เท่ากัน ซึ่งสิ่งนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเก้าอี้สุขภาพ Model S สามารถปรับความกว้างในการวางแขนแต่ละคนได้ ฟังก์ชันต่อมาเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชอบมากนั่นก็คือเราสามารถปรับระยะของเบาะรองนั่งได้ทำให้เราเนี่ยสามารถนั่งได้เต็มก้น บางคนขาสั้น บางคนขายาว ก็จะได้ feel ในการนั่งที่สบายมากขึ้นกว่าเดิมครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องวัสดุของเจ้าเก้าอี้สุขภาพ Model S กันหน่อยครับ โดยเขาจะใช้เป็นผ้าตะข่าย มีความยืดหยุ่นรองรับทุกสรีระในการนั่ง แถมระบายอากาศได้ดี แม้ไม่ได้ใช้ในห้องแอร์ก็จะไม่มีกลิ่นอับแบบ 100%ส่วนตัว body จะใช้เป็นพลาสติกเนื้อแข็งมีความแข็งแรงและคงทน ตัวที่ผมใช้จะเป็น body ดำตัดด้วยโครงสีแดงให้อารมณ์ modern บวกกลิ่นอายของเกมเมอร์นิดๆฮะ ส่วนช่วงล่างจะเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน มาพร้อมล้อเลื่อน 5 ตัวที่ไม่ทำลายพื้นผิวของกระเบื้อง รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ที่ 150 กิโลกรัม เก้าอี้สุขภาพ Model S สามารถปรับตัวรองรับส่วนเว้าของแต่ละบุคคลได้ทำให้เวลานั่งทำงานหรือนั่งเล่นเกมก็จะนั่งได้สบายมากขึ้น ไม่มีอาการปวดหลังหรือปวดเอว รวมถึงบริเวณคอและศีรษะก็มีตัวมารองรับเช่นเดียวกัน เราสามารถปรับตามสรีระของเราได้เลย บางคนอาจจะมีความสูงมากก็สามารถปรับได้ บางคนอาจจะสูงไม่มากก็ปรับได้เช่นเดียวกัน โดยเก้าอี้สุขภาพ Model S ตัวนี้เขาระบุไว้ว่าเหมาะกับคนที่มีความสูง 150 ถึง 185 เซนติเมตรเลยทีเดียว เมื่อเราปรับเรียบร้อยแล้วอาการปวดคอหรือเมื่อยศีรษะก็จะลดน้อยลงไปนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการปรับเอียงกันบ้าง ทางด้านของเก้าอี้สุขภาพ Model S เนี่ยเราจะล็อกให้มันไม่มีการเอียง ไม่มีการเอนไปด้านหลังก็ได้ หรือเราต้องการที่จะให้มันเอียงหรือเอนไปด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเราสามารถปรับเอนได้สูงสุดก็คือ 135 องศา นอกจากการปรับเอียงแล้วเก้าอี้สุขภาพ Model S ยังมีที่พักขามาให้ด้วย อย่างเช่นเราอยากจะงีบสักหน่อย เราก็ดึงที่พักขาออกมา จากนั้นก็เอนตัวพักสายตา พักร่างกายชาร์จแบตให้เต็มที่ จากตรงนี้ทุกคนจะเห็นเลยว่าเก้าอี้สุขภาพ Model S มีการรองรับร่างกายทุกจุดบอกเลยว่าตอนที่ผมนอนเนี่ยสบายมากๆ พอเราชาร์จแบตเต็มที่แล้วก็สามารถพับที่พักขาเก็บที่เดิม จากนั้นก็ทำงานหรือเล่นเกมต่อได้เลย แต่สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะนั่นก็คือระวังจะหลับยาวแล้วงานจะไม่เสร็จเอาครับ ก่อนที่ผมจะมาเจอเก้าอี้สุขภาพ Model S ตัวนี้ต้องยอมรับตามตรงเลยนะว่าผมเคยไปหาซื้อเก้าอี้ที่นั่งสบายๆมาใช้เหมือนกัน แต่ตอนนั้นที่ไปดูเนี่ยราคามันแพงโอเวอร์มากๆ ตัวหนึ่งเนี่ยตก 2-3 หมื่นเลยแถมดีไซน์ก็ดูเป็นทางการเกินไป ดูเชยจนเกินไปครับ จนสุดท้ายผมมาเจอเจ้าเก้าอี้สุขภาพ Model S ตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงแถมดีไซน์ก็ดู modern ไม่เชยไม่เป็นทางการจนเกินไป แถมยังมีความเป็น gaming gamer เล็กๆอยู่ด้วยนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟังก์ชันของเก้าอี้สุขภาพ Model S ที่ผมนั่งอยู่ตัวนี้ ความตั้งใจแรกของผม ผมสารภาพเลยว่าจะเอามาใช้เล่นๆ เอามาใช้ขำๆตรงมุมทำงานในห้องนอนกะมาใช้แป๊บเดียวกะตัดต่อนิดหน่อยกะเช็คเมลลูกค้านิดหน่อย แล้วก็กระโดดขึ้นไปนอน แต่นั่งไปนั่งมาเฮ้ย มันสบายมากๆ มันสมแล้วที่เป็นเก้าอี้สุขภาพครับ สงสัยต้องเอาตัวนี้ไป live stream แล้วก็อาจจะห้อง stream มาใช้ตรงนี้แทนนั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้เก้าอี้นั่งสบายๆ อย่างที่ผมนั่งอยู่ณตอนนี้เนี่ย สามารถแคปหน้าจอผมไปเป็นส่วนลดพิเศษได้เลย แต่จะมีระยะเวลากำหนดนะว่าไม่เกินวันที่ 15 กันยายนก็สามารถไปสั่งได้ในช่องทาง LINE Shopee แล้วก็ช่องทางอื่นๆอีกมากมาย โดยรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งใน description ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้เลยนั่นเอง ส่วนใครที่ยังไม่มั่นใจสามารถไป test การนั่งตัวจริงๆได้เลย รู้สึกว่าทางด้านของออฟฟิศของเขาเนี่ยจะอยู่ที่พระราม 2 นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใน description เช่นเดียวกันนั่นเอง วันนี้น่าจะจากลาทุกคนไปก่อน ก็มีสินค้าดีๆ สินค้าเจ๋งๆก็เลยเอามาแนะนำนั่นเอง วันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย